สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงวันที่หก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้อง ประมาณสี่ทุ่มนะครับมื้อนี้ผมมาเอา เอาอาหารมาให้ ลูกอ๊อดกินนะครับ พี่น้อง อ๊อดชุดนี้ก็เกิดเมื่อวันที่ผมเพาะเริ่มเพาะวันที่ สามสิบ สิงหานะครับสามสิบสิงหาคม สองพันร้อยหกสิบสี่พี่น้องมื้อนี้วันที่หกก็ แปลว่าอายุเจ็ดวันนะครับเจ็ดมื้อนะครับ พี่น้อง ผมเริ่มผมเริ่มมื้อนี้ละผมเริ่มให้อาหาร สามคาบนะครับ เช้า เย็นแล้วก็สี่ทุ่มนะครับ เพื่อเป็นการเร่งให้เขาใหญ่ไวๆพี่น้อง ใหญ่ให้มันทัน เพราะว่างวดชุด ชุดที่แปด ลูกอ๊อดชุดที่แปดผมไม่ได้สมอเลหมดนะครับ ผมเลยชุดเร่งชุดนี้ให้ใหญ่ไวๆนะครับ การให้อาหารเขาดีจะเลื่อนเติบโตดีนะครับ อาทิตย์หามือ ขา หางอัน ขาค่อยออกเลยพี่น้องอันนี้มันได้เจ็ดมือนะ อีกอาทิตย์หนึ่งออกขาเลยพี่น้อง ผมก็ได้เริ่มให้เริ่มให้อาหารเขากินดีเพราะว่า ให้เขากินสามสามเวลานะครับ แต่ก็ให้กินอิ่มๆ พอเขาเริ่มกินอาหารได้แล้วพี่น้อง กินอาหารบนได้แล้ว เออเสียงจุบจับจุบจับจุบจับเหมือนกันเรื่องเสียงจุบจับจุบจับละแม่นละพี่น้อง ได้ยินเสียงมั้ยพี่น้อง เสียงเขากินอาหารนะครับนี่ผมมาให้หนาๆหน่อยนะครับ ก็เริ่มสิมากินละ เริ่มสิกินเป็นละพี่น้องเริ่มสิเก่งละ เห็นบ่พี่น้องเขาขึ้นมากิน ตอนตุ๊บตุ๊บนี่ว่ามันเสียงอย่างนี้เสียงปลาดุกเลยพี่น้องดุกก็คือมาแย่งกิน อยู่ข้างนอกขาเขาดูดนะครับ เขาดูดกินอาหาร อันลูกอ๊อดนะครับ เห็นบ่พี่น้องมันสิมีตัวน้อยตัวใหญ่เลยเด้บัดนี้เอาเดียวใหญ่เลย เขาใหญ่อย่างเดียวเลยพี่น้องช่วงนี้ นี่คือเขา เขาเลี้ยงได้เลยนะครับ เขาสามารถให้อาหารเขาได้ได้เลย บ่แม่นให้ทีเดียวหลายๆเด้พี่น้อง ให้เขาพ่อกินเพียงพ่อแล้วก็ ให้ที่ขึ้นนะครับ เช้าเย็นแล้วก็สี่ทุ่มนะครับให้ที่ขึ้นนะครับ เพิ่มอีกคาบหนึ่งนะครับ แต่เขาสิใหญ่ไว้นะครับพี่น้อง ให้เขากินได้หลายให้มันเสมอเสมอนะครับ สมมติตัวใหญ่กินอิ่มแล้วตัวน้อยก็กินลงไปอีกทั้งทีนะพี่น้อง มันเสมอดีๆงามๆออนชุดนี้สิได้หลายกว่า กว่าทุกครั้งนะครับ พอแบ่งครับเป็นได้สองบอเลย นะครับ แต่ก่อนผมให้เขาใหญ่ก่อนสิบมือก่อนผมจะเขาลงมา จะเป็นขาบางที่นะครับ มันอยู่ในบ่อพื้นที่จำกัดนะครับบ่อข้างบนบ่อบ่อซีเมนต์นะครับ มันอยู่พื้นที่จำกัดบัดนี้มันก็กินกันนะกัดกัน เพราะว่าไอ้ น้ำเขาขุ่นพี่น้องเขาก็ตายไปน้ำนะครับ น้ำเขาขุ่นรักษาคุณภาพน้ำบ่ได้นะครับ มันแออัดนะครับแต่ว่ามาอยู่นี่มันถือแออัดก็จริงผมแยกเป็นสองบ่อแล้ว น้ำก็ลึกนะครับพี่น้องน้ำก็ลึกพอสมควร แล้วก็ น้ำมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดนะครับ น้ำที่สะอาดตลอดนะครับมันสิบ่มี มันสิบ่สกปรกนะพี่น้องเขาลอกคราบได้ตลอดมัน เห็นบ่พี่น้องหาวขนาดได้บ่มองข้างล่างพี่น้องเห็นว่าหาวบ่ เนี่ย นี่แหละเป็นสี่เลยพี่น้องคัน รอดได้เนี่ยผมถือว่ารอดแล้ว เพราะว่าถ้าไทยในบ่อซีเมนต์เนี่ยฝนตกมาใส่ก็ อาจตายได้นะครับ ก็อยู่ข้างล่างเนี่ยบ่มีตาย ตายยากเลย นอกจากน้ำที่เน่าเลย น้ำที่เน่าคักๆหรือว่าฝนตกคักๆคักๆหรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลง จังสิตายนะครับ ที่ว่าถือสารเคมีนะครับ อยู่ในบ่อนี่มันสะอาดบ่อที่สะอาดนะครับ น้ำใสดีน้ำสะอาดดี อยู่ได้นะครับ เลี้ยง เป็นสิบบ่อก็ได้ เลี้ยงอีกสิบเท่าก็ได้บ่เป็นหยังในบ่อนี่ครับมันน้ำหลายนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับหาวขนาดได้พี่น้องเห็นปะ กึบกับกึบกับกึบกับเห็นปะ กำลังแข็งแรงกำลังเก่งนะครับกำลังกินเก่ง แล้วเขาอย่าลืมเอายาให้เขากินนะพี่น้อง ยาผสมอาหารให้เขากินฝนตก เพราะว่ามันจะมีเชื้อโรคมานำ ที่แบคทีเรียนะครับ การท้องอืดท้องร่วงเขานะครับ อันนี้กันแต่อาหารอย่างเดียวอาหารหลายๆโพดกับท้องอืดที่พี่น้อง นี่ เห็นไหมครับ อันนี้ว่าว่าถือว่าหลายแล้วนี่ มันเสมอนะครับเพราะว่ามันไม่ออกลูกอดหลายเขาจะรับกันมากินนะครับ พูดนะ มีปลาดุกปลอมนะครับ ปลาดุกก็มีนะครับ ป <laughs> ลาดุกมาดูดกินน้ำครับ สวยงามบ่พี่น้องสวยงามบ่ครับสวยงามบ่พูดนะ ลากอยู่นะ เอาขนาดนี้พี่น้องเห็นว่าบุ๊บปั๊บบุ๊แลนข้างล่าง เห็นว่าด้านล่างเห็นว่า เขาแลนอยู่นะ หวกตัวใหญ่ๆนะครับเขาแลน อีกอาทิตย์หนึ่งนี่ว้ายตัวใหญ่ขนาดนี้นี่ สิบมือตัวใหญ่เลยเด้ ออกขาสิบห้ามือออกขาเลย นะครับ นี่เขากำลังพัฒนาการ ให้อาหารก็ให้ช่วงนี้แหละพี่น้อง การให้เขาใหญ่ ถ้าเขาว่าให้อาหารพอเพียงเขาก็ตัวน้อยเนี่ย หากเขาเลี้ยงในบ่อซีเมนต์กับตัวน้อยกันนะครับแต่ว่าในในบ่อ ในบ่อดินเดี๋ยวมันพื้นที่มันกว้างขวางนะครับ ทิ้งเขาอยู่ที่ในพื้นในในกระชังน้ำแออัด แต่ว่าน้ำก็เปลี่ยนตลอดนะครับ หมุนเวียนตลอดมันกว้างขวางซ้ำอยู่ในบ่อใหญ่ๆเลยนะครับคุณสมบัติเขานะครับ ซ้ำเขาเลี้ยงในบ่อใหญ่ได้นี่ ซ้ำเขาซ้ำเขาปล่อยนั่นในบ่อใหญ่เลยนี่พี่น้อง ซ้ำเขาว่ายน้ำได้ไกลๆนะครับนี่ก็ว่ายน้ำไกลๆเต็มที่เลยนี่เห็นปะ มันแตกวุ่นวุ่นมากเขาเห็นไฟพี่น้อง ได้ป่ะพี่น้องว่า งามเลยครับ เอาวิธีการนั่นกับตั้งที่แหละพี่น้อง การเริ่ม ให้อาหารเขาอย่างเต็มที่นะครับ เริ่มให้อาหารอย่างเต็มที่ได้ช่วงนี้แหละ พอได้หกหมื่นเจ็ดหมื่นก็เต็กเลยนะครับให้อาหารบนอย่างเดียวอาหารล่างก็ต้องแล้วครับ เขากินบนเป็นอะไรปุ๊บกับปุ๊บกับเห็นป่ะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะพี่น้องปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้อง ซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ